บิงบิงมาเร็ว
ไม่พอไม่พอทำไมทำ
ตีไหม ว้ายเฮียยังได้อยู่ยังได้อยู่ ปังโอ้ยสวยครับพี่สวยครับพี่กูบอกแล้วเวลาง้างต้องยัดใส่เลย
ก็โหกระโดดเตะ
เวลา เอาบ้านหนีกูเลยเอา ไม่ไหวก็อยู่เย้ ตีไหม ตีไหม
ไม่ไหว
ตีไหม
จน ไปหมดแล้วอ่ะ
ตีไหม ไอ้แกจะมึงกลัวไหมอะไรกันไหนวะ
เพราะว่า
ไม่ก็จริงเออเออเออตีไหม ตีไหม ยังโอ้ยจริงโอ้ยโอ้ยสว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 ยพี่เอาเลย
มันจะโดนตั้งนานเลยนะ
เออใช่ไหมเออเพิ่งมาโดนยังไหม
ถ้ามันเป็นอย่างนั้น
เอ้ยเอ้ยยังไหม เออเออเอ้ย ไม่โดนยังไหม ยังไหม
ชาร์จซินโดรม
ยังไหม ยังไหมฟาดอ่ายัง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 อ๋อตัวนี้ชาตีนะชาตีซินโดรมจริงพี่สาวเหมือนที่พี่สาวพูดไว้เลยเราจะหลบหลังต้นไม้เพื่อการหลบหลบดูนะครับเราหลบดูนะครับ ตีไหม ยัง
ตีหน้าถูไม้และสีที่อันเดียวกับไม้
ตีไหม เฮ้ยแม่งตัวง้างตีสายสายนี้สายง้างตีกูรู้ละกูเข้าใจมึงเสมอละเข้าใจมึงละเฮ้ยตัวนี้ง้างตีจริงเราต้องฟาดเลยเว้ยเราต้องฟาดเลยง้างมาปุ๊บเราต้องฟาดเลยโอ้ยยัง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 
เข้าใจ โอ้ยไหลเข้าไม้แบบโคตรสวย
ยังยัง ยังยังขอยาครับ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 บิงมาดิบิงมาดิ
โดนว่า
ตีดิอ่ายัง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 ขอเครื่องครับขอเครื่องครับมึงบิงมาดิเพื่อน ทำอะไรทำเพื่อนทำอะไรทำเพื่อนทำอะไรทำเพื่อน
เป็นคนดีพอทำไม่ทำ
ทำอะไรทำทำอะไรทำ เฮ้ยเอาดิเอาดิขอเครื่องขอเครื่องเอาดิเอาดิมึงยึดเก่งเนาะ อ่ายึดเก่งเนาะบิงมาบิงบิงมาเร็ว
ไม่พอไม่พอทำไมทำ
ตีไหม ว้ายเฮียยังได้อยู่ยังได้อยู่ ปังโอ้ยสวยครับพี่สวยครับพี่กูบอกแล้วเวลาง้างต้องยัดใส่เลยเวลาง้างยัดใส่เลยเฮ้ยขอยาครับ
ก็โหกระโดดเตะ กระโดด
แฮ่
ห้าเครื่อง
อ่าง้างจัดตัวนี้ง้างจัดขอเครื่องครับขอเครื่องครับมึงฟังไหมตอนนี้กูจะจุกห้าเครื่องโชว์พวกมึงพวกมึงดูไว้พวกมึงดูไว้ใครเคยเห็นหรือเปล่าการจุกห้าเครื่องอ่ะการจุกห้าเครื่องมันเป็นยังไงอ่ะพวกมึงเคยเห็นปะพวกมึงเคยเห็นปะดู
อยู่ห้าเครื่องจริงอยู่ห้าเครื่องจริง
ห้าเครื่องจริงห้าเครื่องจริงกูพูดจริงเลยกูพูดจริงเลยเฮ้ยมึงอะไรเยอะจังวะเฮ้ยกูเจ็บนิ้วกูปวดนิ้วแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยกูปวดนิ้วเฮ้ยแม่งยึกยักซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่นั่นแหละโอ้วิ่งวิ่งเร็วมึงก็วิ่งมาสิ มึงรออะไรมาเพื่อนเพื่อนกูปวดนิ้วเพื่อนเพื่อนกูปวดนิ้วเพื่อน เพื่อนโอ้ ดูเนี่ยไอ้เหี้ยดูมันวนดิโอ้โหมึงมึงมึงเอาดีๆเหอะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาดีๆเพื่อนเพื่อนกูปวดนิ้วเพื่อน เพื่อนไอ้เหี้ย
มีคุณมารู้
โอ้ยเหี้ย โดด
จะกดข้อความ
เอาไปละเอาไปละเอาดิเอาดิเอาดิขอยาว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 เฮ้ย โอ้เดินไปได้นะมึงไม่ง้างหรอรอบนี้มึงไม่ง้างหรอฮัลโหลเอ้ย
ปกติประชากรมันชาร์จตีด้วยเหรอวะ
ขอยาเครื่อง ขอยาเครื่อง เออกูไม่รู้มาไอ้เหี้ยขอเครื่องครับขอเครื่องครับมีบิงเพื่อนเอาบ้านหนีกูเลยเอา ไม่ไหวกับ อี ยู เย้
<laughs>
ไม่ไหวกับ อี ยู
ฉันวิ่งมาหาคุณแล้วค่ะ
วิ่งแล้ว
แม่ง
เออเกมที่แล้วเราชนะมา
กดผิดกดผิดได้ไหมล่ะ
ไม่ดูดลมด้วยนะจริงๆไอ้ตัวนี้มันน่าจะปกติเนาะเอาเลยพี่สาวลำเลยเดี๋ยวผมรอ one tap ตรงนี้ ว้าวจับสวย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 สว
กระโดดไป ไม่เอากูเนี่ย
ย ระวัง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 
กูว่าไปแล้วน้อง
ไม่ยึกยักจัดตัวเนี้ย อ่ะวางมา
ไปเอาไอ้ตัวที่มันอุ้มอยู่ดิวะ
เออไม่เอากูวะกูไม่เข้าใจเลยเว้ยผมหน่อยได้ไหมช่วยผมหน่อยได้ไหมคุณมารู้ช่วยผมหน่อยเร็วๆผมจะพยายามพยายามวิ่งให้มันไวที่สุด วิ่งให้ไวที่สุด
ไม่ทัน
โอ้ไม่ทันว่ะเฮียไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็มาเอาคนว่าวไม่รู้ว่ากู
เออจริงไอ้เฮีย
กากที่มาเอาโหยอย่างนี้
ไม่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 จริงแล้วนั้นไม่จริงแล้วถ้าจริงกูโดนด่า
รู้ว่าจะกากแล้วแม่ง
เลิก ฟาดอาช่วยพี่อา อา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 อะไรอะไรมึงทำอะไรกูเออเออแกนกูจัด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 ทำอะไรกูเอาแกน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 มาดิมาติมาต่อมาต่อยครบมา
นี่ไม่ toxic จังวะ
มึงมึงมาต่อยครบมามึงต่อยครบเครื่องมาเพื่อนมามาเพื่อนมาได้ครบห้าเครื่องแล้วเนี่ยเฮีย เอาพี่สาวกูเฉย เฮียเฮ้ยเฮ้ยพี่สาวระวังพี่สาวระวังสวยพี่สาวก็โหด
ปั่นไฟโชว์ปั่นไฟ
พี่สาวก็โหด ไอ้เหี้ยเรื่องทุกเรื่องมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเคอร์เลตไอ้ตูบจอนขี้ขาดเฮ้ยเจามาที่สุดต้องทิ้งไอ้เฮ้ยมันดูเอ้า
ไม่ตกไม่ตก
ไม่ตกอ่ะเอาไม่ตกอ่ะโลโลโล มึงไหวไหมโอ้โหโอเคกูมารู้
เอาโอเคโอ้โห
เอากูมารู้เฉยพี่สาวเล่นเลยพี่สาวเล่นเลย
ไม่เอา
เอากูเองมาแถบตรงนี้ ว้าจับเอาไม่โดนเฮียแม่งหลบมัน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 หลบ มันหลบมันหลบมันหลบ
ปั่นไฟโชว์
กูหลอกอ้า เอาโดนโดนโอ้โหกูนึกว่าโดนเก้าอี้แล้วโอ้โหไม่ได้มาแม่งตีโดนกูนี่ว่ะโอ้ยพี่สาว one tap ไปหน่อยได้ไหมตรงนี้มันมันใกล้อะต้องกด one tap นะเล็งดีๆนะ ว้าจับสวยพี่สาวเชีย one tap ครั้งแรกของพี่สาวเฮียตบมือตบมือเชียพี่สาว
ไงวะ
one tap ครั้งแรกว่ะก็ดู เช
ทำได้ไงวะ
ยพี่สาวโหดจริงพี่สาวโหดจริง พี่สาวมันติดไหมลำก่อนโว้ย เฮีย
Not thinking ก็เปล่าอ่ะ
พี่สาวกูโหดเกิน
Not thinking ก็
โอ้ย ไอ้เหี้ยพี่สาวกูโหดไปเว้ย เอาหันมันยังแค้นกูเลย
เทเลไปทำไมอ่ะ
ไอ้ยิงไหม
ทำอะไร
เอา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 ป้าไม่ง้างเหรอพี่ พี่มึงไม่ง้างแล้วเหรอพี่ กดยอมเลยพี่กดยอมเลยพี่กูขอตรงนี้แหละกดยอมเลยพี่
สงสารเขาสงสารเขา
พี่กดยอมเลยพี่กูสงสารมึงแล้วเนี่ยเพื่อน
สงสารเขาจริงๆสงสารเขา
ไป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 พี่พี่ไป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 พี่พี่เราไปกันดีกว่าเอ้ยพี่พี่เอาพี่หายคนหายพี่อยู่ไหนอยู่ไหน
คนหายพี่
เออไม่ไม่ได้ไม่ได้
พี่
ไม่ได้ไม่ได้กูมารู้ป่ะป่ะรอกันดีกว่า
มารู้มารู้
อย่าทำข่าวเอาเคลียร์ไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวคานเข้าไม้คานเข้าไม้คานเข้าไม้โอเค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 
เออเดี๋ยวมีตายากอยู่มีตายากอยู่
โอ้ยไม่ทันว่ะเฮียโอ้ยทันว่ะ
สู้ไม่ทัน
ตีไหม ฟาดอ้า อ้า ไอ้เหี้ยสงสารเขาว่ะ มึงกดยอมแพ้เถอะเป็นกูกูกดแล้วกูขอร้องละกูขอโทษเพื่อนอีตกาขอโทษนะถ้ามาดูคลิปนี้ขอโทษนะครับ
ขอโทษขอโทษจริงโอ้ขอโทษจริงขอโทษจริง
โอ้กูรู้สึก ผิดแล้วกูรู้สึกผิดแล้ว <laughs> มันบัฟในเกมนะอีทากวางมึงไม่ได้ยินนะโอเคไหมถ้าถ้าผมบัฟอะไรไปอย่าดราม่ากันนะเออ
โทษทีขอโทษ
ฮสวัสดีครับ
สวยสวยสวยอุ้ย
อียูจู่ปีศาจมาจองของ
ไอ้สัส
อุ้ย
นิรนาม
อุ้ยมาจองของนี้นำได้ครับพี่จู่ที่ป่าพี่ศาสตร์มาจองของนี้นำได้ครับเดี๋ยวจองให้เนาะ พี่สาวลำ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 ดึงอุ้ยเฮียนิดเดียวมันต้องดึงก่อนที่หันใจนั่นเออไม่เป็นไรเดี๋ยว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 เอามันวางกูทำไมอ่ะ วันแอบพี่สาวเร็วโอ้ยเดี๋ยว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 
มันเผลอกดค้างไปแล้ว
ยูตกป๋องเตรียมเก็บกระเป๋าตกงานเอาเฮีย ไม่จริงนะครับคุณฟางอุ้ยสวยสวยพี่สาว
อุ้ยกดผิด
ทุกคนดูว่าแท็บทุกคนดูว่าแท็บทุกคนดูว่าแท็บเร็ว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  เร็ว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 
เปิดประตู
ว้าวแท็บว้าว แต่อยาก
ว้าวเฉย
ใจเย็นดิคุณคุณมารู้เฟสไหน โอ้เฟสสองเฮียสบายสบาย
มาดูเฟสสอง
สบายสบาย
สบาย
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 อะไรมึงฮัลโหล
สงสารเขาว่าไม่เอ้ยขอโทษนะเว้ย
ขอโทษเพื่อนเพื่อนกูไม่ตั้งใจเพื่อน
ขอโทษนะเว้ยไม่ตั้งใจนะเว้ยมันจำเป็นอะ
โดนกูหลอก
มันจำเป็นอะขอโทษ
ที่ไหนอะเดี๋ยวกู ไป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 เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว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 ออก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 เร็ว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 
มันจำเป็น มัน
เย้รอดสี่เย้จีจีครับจีจีครับโอ้ยขอโทษนะเพื่อนจีจีอยู่นะ
ไม่ดู
ฝากนู้นฝากนี้มาฮิวมึงสวยไปลุย let's go ฉันจะมากระยับเลยเฮีย เฮ้ย ระวังแมวป่าน้องเดี๋ยวกูปั่นไฟก็ได้เว้ยเผื่อทำประโยชน์ส่วนส่วนบุคคลให้ ทำประโยชน์ให้ส่วนบุคคล
ประโยชน์ส่วน เรายอมเสียประโยชน์สาธารณะเพื่อประโยชน์ส่วนบุคคลค่ะ
พี่สาวจะกลัวดิมันไม่เอามึงหรอก
เราไม่เอาส่วนรวมเราจะเอาส่วนตัว
มึงเอากูทำไม แต่อยากตีกูอะไอ้เหี้ยตีกูโดนปะล่ะ ตีกูโดนปะล่ะอ้ากูไม่ทำหรอกกูงกเอาโดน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 เจ๋เอาเหี้ยโดนโดนเจ๋เหี้ย เฮ้ยหมอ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  ใครจะได้นะครับ
ไปปั่นไฟดีกว่าปะ
เออกูว่าไปบั่นไฟเดี๋ยวเกียร์ชาหาว่าตีปวดเนี่ยตีกูโดนเพื่อนเจ็ดสองตีโดนเพื่อน
มันเป็นจิตใจของคาวบอย
เจ็ดสองตีโดนเพื่อนไอ้ตีกูไม่โดนเลยโดนกูเจ็ดสองประมาณสามล้านรอบมามันจะพุ่งมาไม้ปุ๊บแล้วมันก็จะตีไม้มันก็จะตีไม้แล้วมันก็จะตีไม้ แล้วมันก็จะตีไม้แล้วมันก็จะตีไม้ สามล้านรอบ แล้วมันก็จะตีไม้แล้วมันก็จะตีไม้แล้วมันก็จะตีไม้
ไม่ไหว
ตีไม้
จน กันไปหมดแล้วอะ
ตีไม้ ไอ้แกจะมึงกลัวไม้อะไรขนาดนั้นวะ
เขาลงกันไปหมดแล้ว
แล้วก็จะตีไม้ ตีไหม ตีไหม
ไม่ไหวว่ะ
โอ้ยกูจะไป
ไม้จัง
ไอ้เหี้ย ตีไหม ไอ้ตัวนี้กลัวไม้จริงกลัวไม้จริงตัวนี้กลัวไม้จริงกลัวไม้จริงตัวนี้กลัวไม้จริงไอ้เหี้ย เฮ้ยเดินติดเดินติดเอาไม่โดนนะ พวกมาดิตีไหม ตีไหมยังยังตีไหมตีไหม
กรมอนุรักษ์ไม้จัด ไม่พับเลยนะ
โอ้โหมึงตีกี่รอบเนี่ยมึงเฮ้ยยังไหมอุ้ยอุ้ยโดนโดนแล้วโอ้โหสงสารมึงว่ะลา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 เอาเกมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราชิวเฮ้ย ลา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  เออในที่สุดกูขอโทษนะมึงมึงตีไม้ครบแล้วเพื่อนกูต้องให้อภัยมึงหน่อยอ่ะมึงเข้ามานี่มามา เอาเพื่อนกูรออยู่ตรงนี้เพื่อน ตีไม้ ปะนะ ไอ้เหี้ยมึงผ่านเกจ้าว่ะไอ้เหี้ยเอากูรอตรงนี้มากูรอตรงนี้อ่ะ ตีไม้เอายังตีไม้
รอตรงนี้
ไอ้เหี้ยไม่กูจริง
ลงบิงแล้วเว้ย
ไม่กูจริงเออเออเฮ้ยตีไม้
บิง
ตีไม้ ยังโอ้ยจริงโอ้ยโอ้ยสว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 ยพี่เอาเอาโอ้โอเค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 
เอา ลงเลย
เสียงหมา ขอบคุณครับคุณปายโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจริงๆครับ
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
กูเกิดใหม่แอนแอนขอบคุณครับคุณปายเฮ้ยมองตีไหม ตีไหมตีกูโอเค คุณไปขอบคุณจริงๆนะครับคุณจริงๆนะคุณจริงๆนะคุณจริงๆนะครับคุณไปว้าวสายลำสายลำดูพี่สาวสายลำก่อนคุณไปกลัวกลัวกลัวกูจัดกูจัดกูจัดเดี๋ยวเดี๋ยวกูหันเข้ามาก่อนเฮ้ยลำลำลำต่อลำต่อลำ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  ลำลำดึงโอ้ เย่หล่อจัดเย่หล่อจัดแอบเลยรอบนี้ ว้า
คุณปายโหดไป
เออกูไปโหดไปจริงเย่ เย
ฮะฮะฮะอะไรนะ
่ ฮะไม่หมายถึงคุณไปโหดไงใช่ไหมล่ะ
วะเออ
ใช่ไหมล่ะเออกูไปโหดเกินตะกี้เออ เดี๋ยวกูขอใช้เหลี่ยมก่อน รู้ว่าเสียงแต่คงสวยเพื่อนสวยเพื่อนแต่อยากสวยเพื่อนสวยเพื่อนเข้ามาดิเพื่อนเออยัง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  ได้กินตะกี้นะอ่ะยูแผ่นดินไหว
มาแล้วมาแล้ว
มึงออกได้ไหมพวกกูกูออกได้หมดแล้วกูออกได้หมดแล้วเหลือ
ออกได้ออกได้
โอเคโอเคโอเค พี่สาวออกได้ไหม พี่สาวโดดเข้าหัวฮันโชว์หน่อยอุ้ยเชี่ยไข่ต้มตายว่ะ
ไข่ต้มไข่ต้มไข่ต้ม
ไข่ต้มไข่ต้มเอาดีๆไข่ต้ม พี่สาวโชว์ลำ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 ดึงสวยพี่สาวสวย สวยครับแบบปู ออกไปเลยจีจี ราศี ขอบคุณ member ทุกคนด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็สิทธิ์มือขวาอยู่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับรักทุกคนนะครับแล้วก็สิทธิ์เลี้ยงที่ฉีดคอตอนนี้ขอบคุณมากครับผู้สนับสนุนรายใหญ่ในการซื้อที่ฉีดคอนะครับอร่อยมากตอนนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณเอ่อครอบครัวอยู่ทั้งใน TikTok แล้วก็ใน YouTube ทุกคนด้วยนะครับรักทุกคนนะครับจูมั่ว